ปัดแอก
เออ
ปัดแอก ปัดแอก
เห็นอะไรนั่นไหม มันเคยบอกว่าไม่ติด Minecraft ไม่ติดหรอก ไม่ติดหรอก ไอ้ตรงนี้ก็มี อีกบนี่ creeper แล้วก็ไอ้ตัวนั้นดำๆลืมชื่อนั่นแหละที่มันวับไปวับมาได้ ไอ้นั่นหัวมังกร โอ้โห ได้มาแต่ละอย่าง แล้วบอกว่าไม่ติด Minecraft ไม่ชอบ Minecraft เด็กเล่น มึงไม่เล่นเลยเนาะ ไม่เล่นเลย ไม่ติดเลย เดี๋ยว <coughs> ไหนบอกว่าไม่ติด Minecraft
ก็ไม่ได้ติด
ฮะ ไม่ได้ติดอะไรได้อะไรมาอีกแล้ว
ตุ๊กตา
รู้ว่าตุ๊กตามัน <laughs> ทุกคนดู นี่1 2 3 4 5 6 7 8นี่อะไรหัวมังกร9อันนั้นอีก10 11ในตู้แล้วนี่ โอ้โหจะเยอะไปแล้วเนี่ยไหนบอกว่าไม่ติด Minecraft ไม่ติด Minecraft แล้วบอกว่าเด็กเล่น
ไม่ได้ติด ซื้อมาเฉยๆ
ซื้อมาเฉยๆเนี่ยไอเนี่ยเรียกว่าติดแล้วเนี่ยเรียกว่าข้างแล้วเนี่ยจะครบแล้วมั้งเนี่ย
ยังขาดชาวบ้านอยู่ไม่แต่แม่มดไม่ชาวบ้าน
โอ้ยพอแล้วไอ้นี่อะไรเนี่ยพ่อมดเอามาทำไม
ชาวบ้านโดนฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าอะไร
นี่ตัวนี้มันชอบยิงหนู
โอ้โห
ตัวนี้มันอันนี้ก็หมีโคโลกอันนี้มันอยู่ในน้ำเวลามันลอยน้ำลอยอย่างนี้ เวลาหนูโดดลงน้ำเวลาสมมติเวลาหนูโดดลงน้ำจ้ะ
อ่ะ
มันจะ มองอย่างนี้ มันจะอย่างนี้เลยมันจะมองอย่างนี้เลยแล้วก็ ใส่อย่างนี้เลย จะบี้ใส่หนู
อะไร
ตัวไอตัวนี้นะ
อ่ะ
มันชอบมองหน้า มันก็เดินหนี อันนี้หนูเอง
โอ้ยหมดแต่ละอย่าง
ไอตัวเนี้ย
อะไรอีก
จะไปหาในรังโจร หายังไม่เจอเลย
ได้มาแต่ละตัวแต่ละอย่างเลยดูตุ๊กตาเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
นี่ซอมบี้ทะเลาะกันอยู่เรื่อยๆมันทะเลาะกันอยู่บ่อย
ก็ทิ้งเนี่ย ไหนมันตีกันยังไง
ๆปัดแอก
<laughs> อะไรนะ ตีอะไรอ่ะสองทีมาตีกันนี่
ปัดแอก
อ่ะ
ปัดแอก ปัดแอก
อ่ะเนี่ยไอ้นี่
อีนี่ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ปัดแอก ปัดแอก
ไอ้นี่
มันไม่ตีกัน
คือมักแอกอะไรแล้วโอ้ยเอาไปเก็บก่อน โอ้ยนี่อะไรเนี่ยแกะ
แกะ
หรือแพะ
แกะ
<laughs> ไอ้นี่อะไรแพะ
แค่นี้หัวมังกรต้องไปฆ่ามังกรก่อนตีมังกรโอ้โหกว่าจะตีตายดิไหม
โอ้
เราเอาไปติดอยู่บนบ้านจะอยู่อย่างนี้งาบงาบ
ไม่ติดใช่ไหม
ติด
ไม่ติดใช่ไหมเนี่ย
ไม่ติด
ไม่ติดเลย
ไม่ติด
งั้นเดี๋ยวเอาไปบริจาคเอาไป
ไม่บริจาคก็
<laughs>
ไม่ต้องหรอกเด็กเขาไม่อยากได้
อยากได้ส
<laughs> ไม่เขาไม่อยากได้หรอกแม่
ิ อยาก <laughs> อ่ะตัวนี้ก็ได้อ่ะตัวนี้
ไม่เอาอันนี้ไม่ได้เลยนะ
เอาโอเคงั้นก็ตัวนี้
ไม่ได้เลย
<laughs> อ๋อไอพวกตัวนี้ไม่ได้ โอเค ตรงนั้นไม่ได้
ไม่ได้
อะไร
มันก็ไม่ได้
ได้ แล้วดูทุกคนดูแม่งเอามาทิ้งดูแม่งเอามาวางไว้แต่ละอย่างนี่ <laughs> อีนี่ก็อยู่ตรงนี้เลยเนี่ยแมงสาบอีผึ้งเนี่ย โอ้ย เจอแต่ละอย่างเหนื่อยใจจริงๆ